เรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมเป็นเรื่องใหญ่อยู่นะต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องของการที่พรรคก้าวไกลเนี่ยเขาขับหมออ๋องรองประธานสภาคนที่หนึ่งออกจากพรรคก้าวไกลหลายคนก็วิจารณ์ว่าเอ๊ะเหมาะสมไม่เหมาะสมเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมีเสียงต่างๆนานานะคะที่เกิดขึ้นแล้วทีนี้หลังจากนี้เนี่ยทางด้านของหมออ๋องเนี่ยจะไปอยู่ที่สังกัดพรรคไหนอะไรยังไงหลายคนก็ติดตามกันนั่นเองนะคะทีนี้มีประเด็นเพราะว่าทางด้านของคุณณัฐวุฒิบัวประทุมสสบัญชีรายชื่อนะคะจากพรรคก้าวไกลก็ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยยืนยันนะว่ามีความจำเป็นที่จะต้องดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านจะต้องได้ตำแหน่งนี้นะเพื่อที่จะผลักดันบทบาทฝ่ายค้านเชิงรุกอย่างเต็มที่แต่เงื่อนไขของรัฐธรรมนูญเนี่ยการเป็นผู้นำฝ่ายค้านจะต้องไม่มีสมาชิกของพรรคดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานสภา ขณะเดียวกันอย่างที่เราทราบใช่ไหมคะว่าทางด้านของรองอ๋องหรือว่าคุณหมออ๋องเนี่ยนะคะก็เป็นหนึ่งในสมาชิกพรรคก่อนหน้านี้นะก่อนที่จะยังไม่ได้ถูกขับออกจากพรรคขณะที่ทางด้านของนายปฏิพัฒน์ก็ยืนยันว่าก็จำเป็นเหมือนกันจำเป็นจะต้องรักษาสถานะของรองประธานสภาเอาไว้เมื่อเงื่อนไขเนี่ยไม่สามารถที่จะไปต่อด้วยกันได้ไงกรรมการบริหารพรรคและก็สสเสียงส่วนใหญ่ก็เลยมีมตินะคะให้คุณหมออ๋องเนี่ยพ้นจากการเป็นสมาชิกพรรคเองก็ยืนยันว่าได้ทำตามขั้นตอนของรัฐธรรมนูญกฎหมายที่เกี่ยวข้องและก็ข้อบังคับภายในพรรคเนี่ยครบถ้วนแล้ว นายณัฐวุฒิยังบอกด้วยว่าสิ่งที่มีบุคคลเตรียมจะยื่นร้องคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ว่าการขับนายปฏิพัฒน์ออกจากพรรคก้าวไกลเนี่ยเข้าข่ายผิดจริยธรรมหรือรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องของสิทธิ์แต่ก็ไม่มีเหตุจำเป็นใดนะต้องนำกลับมาพูดคุยหรือว่าทบทวนอีก ขณะเดียวกันหัวหน้าพรรคก้าวไกลคุณชัยธวัชตุลาธนใช่ไหมก็บอกว่าก็ยอมรับนะยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าการตัดสินใจไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวของใครพรรคมีความจำเป็นจะต้องมีสถานะเป็นฝ่ายค้านโดยสมบูรณ์ตามรัฐธรรมนูญดังนั้นจะมีสสคนไหนไปเป็นรองประธานสภาไม่ได้ ขณะเดียวกันนะคะนายปฏิพัฒน์ก็ยืนยันว่าจะตัดสินใจว่าจะต้องดำรงตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งต่อไป เพื่อทำตามนโยบายที่ได้เคยพูดเอาไว้ก็ต้องมีการเคารพใช่ไหมในเรื่องของการตัดสินใจไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องมีมติให้นายปฏิพัฒน์พ้นจากการเป็นสมาชิกของพรรคนั่นเองค่ะ เมื่อกี้คุณผู้ชมนะคะได้ยินไหมคะว่าทางด้านของคุณณัฐวุฒิบัวประทุมเนี่ยได้มีการพูดถึงประเด็นหนึ่งที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีบุคคลเข้าไปเตรียมยื่นใช่ไหมยื่นเรื่องนี้ต่อปปช.นี่เลยท่านไหนนะคะคุณศรีสุวรรณจรรยาไปร้องจริงๆค่ะคุณผู้ชมนะคะไปยื่นต่อปปช.นะคะตรวจสอบจริยธรรมกรณีพรรคก้าวไกลขับคุณหมออ๋องออกจากพรรคก้าวไกลเพื่อครองตำแหน่งรองประธานสภาชี้ว่าเป็นนิติกรรมอำพรางแล้วก็ขัดกับข้อบังคับของพรรค ไม่ผิดร้ายแรงขับออกจากพรรคไม่ได้นะคะเช้าวันนี้เลย สิบโมงสามสิบ ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ใช่ไหมคุณผู้ชมคุณศรีสุวรรณจรรยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินเดินทางมาที่ปปช.เพื่อมายื่นหนังสือให้ดำเนินการไต่สวนแล้วก็มีความเห็นว่าเข้าข่ายฉ้อฉลหรือนิติกรรมอำพรางอันเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ ตามมาตรา สองร้อยสามสิบสี่ วงเล็บหนึ่งของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกอบพรปปปช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กรณีที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่และสสก้าวไกลมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนให้นายปฏิพัฒน์สันติพาดาหรือว่าหมออ๋องออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อให้ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนได้ต่อไป โดยคุณศรีสุวรรณเนี่ยในนามขององค์กรรักชาติรักแผ่นดินก็บอกว่าวันนี้เนี่ยเดินทางมาร้องเรียนต่อคณะกรรมการปปช.นะเพื่อขอให้ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายในเรื่องของการไต่สวนและมีความเห็นเพื่อนำไปสู่การลงโทษผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่มีการฝ่าฝืนทางจริยธรรมกรณีที่ประชุมร่วมระหว่างกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลชุดใหม่และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลมีมติให้นายปฏิพัฒน์สันติพาดา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลกพรรคก้าวไกลแล้วก็รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง ออกจากพรรคเพื่อที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยจะได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรได้ ซึ่งก็ไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของข้อบังคับของพรรคก้าวไกลในข้อไหนข้อหนึ่งร้อยสิบเก้าข้อหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วก็ข้ออื่นๆก็ถือเป็นนิติกรรมอำพรางหรือการใช้กลฉ้อฉล บอกแบบนี้นะ บอกว่าใช้กลฉ้อฉล แล้วก็มีการยกเรื่องของข้อบังคับของพรรคก้าวไกลทั้งข้อหนึ่งร้อยสิบเก้าแล้วก็ข้อหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดรวมไปถึงข้ออื่นๆด้วยที่บอกว่าผิดกับข้อบังคับของพรรคก้าวไกลเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณศรีสุวรรณที่พูดถึงประเด็นนี้กันหน่อยค่ะ
แล้วการราษฎร เรื่องดังกล่าวเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันของสังคมค่อนข้างมาก เนื่องจากว่า มันเป็นเรื่องที่ผิดปกติของพรรคก้าวไกล ซึ่งเคยหาเสียง นะครับ แล้วก็ บอกกล่าวต่อ ผู้มีสิทธิเลือกตั้งหรือประชาชนมาโดยตลอดว่าจะทำการเมือง แบบคนรุ่นใหม่ทำการเมืองแบบ ตรงไปตรงมานะไม่จำเป็นต้องมีเล่ห์เหลี่ยมนะใดๆแต่พฤติการและการกระทำของพรรคก้าวไกลแล้วก็หมออ๋องในครั้งนี้เนี่ย มันไม่ต่างอะไรกับพรรคการเมืองเดิมๆที่ผ่านมา ก็ยังอยู่ในวังวนน้ำเน่า ที่ชาวบ้านเขาตั้งฉายากันไว้ไม่ต่างอะไรกันนะครับและอาจจะเป็นเรื่องของการ ใช้เล่ห์ฉล นะครับการใช้มติที่ เลี่ยงกฎหมายนะครับหรือเป็นนิติกรรมอำพรางซึ่งเป็นเรื่องที่อาจจะไม่ถูกต้องนัก และพฤติกรรมอย่างนั้นเนี่ยอาจจะสร้างความเสื่อมเสียให้กับสภาผู้แทนราษฎรให้กับตำแหน่งของสสรวมทั้ง ให้กับพรรคก้าวไกลในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองต้นสังกัดได้ซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่กฎหมายอาจจะเอื้อมไม่ถึงแต่ถ้าไปพิจารณาในข้อบังคับพรรคก้าวไกลที่กกต.ให้การรับรองไปเมื่อปีหกสามเนี่ยจะพบว่าการที่จะคัดชื่อหรือขับสมาชิกพรรคออกจากตำแหน่งได้เนี่ย ต้องเข้าข่ายในเรื่องการละเมิดวินัยพรรคหรือผิดจรรยาบรรณของพรรคซึ่งไปเปิดดูแล้วเนี่ยในข้อหนึ่งร้อยสิบเก้าประกอบหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดของข้อบังคับพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ได้ระบุเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนนะฮะแล้วการที่หมออ๋องจะยังคงรักษาตำแหน่งรองประธาน สภาคนที่หนึ่งไว้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของความผิดวินัยอย่างร้ายแรงหรือผิดจรรยาบรรณอย่างร้ายแรงแต่อย่างใดนั้นการใช้อำนาจของกรรมการบริหารพรรคของสสพรรค น่าจะเข้าข่ายการฝ่าฝืนจริยธรรมของ ซึ่งเป็นมาตรฐานทางจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งองค์กรที่รับผิดชอบในเรื่องการไต่สวนสอบสวนและวินิจฉัยก็คือปปช.องค์การรักชาติรักแผ่นดินจึงต้องนำความมาให้ปปช.ได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่หากพบว่าเป็นเรื่องที่เข้าข่ายการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมปปช.ก็จะส่งเรื่องให้ศาลฎีกาวินิจฉัยหรือพิพากษาลงโทษต่อไปครับ
นี่แหละค่ะนี่คือสิ่งที่ทางด้านของคุณศรีสุวรรณเนี่ยเขาก็ได้บอกกับสื่อมวลชนใช่ไหมคุณผู้ชมเรื่องของทำไมวันนี้เนี่ย มายื่นเรื่องต่อปปช.นะคะก็อยากจะให้ดำเนินคดีตรวจสอบในส่วนของเรื่องนี้นั่นเองนะคะแต่ทีนี้มีรายงานข่าวเพิ่มเติมว่าในระหว่างที่นะคุณศรีสุวรรณเดินทางนำหนังสือมายื่นเรื่องร้องเรียนกับปปช.ให้ไปตรวจสอบใช่ไหมก็มีอีกหนึ่งคนคุ้นหน้าคุ้นตาไหมคุณผู้ชมนายวรัญชัยโชคชนะนักเคลื่อนไหวทางการเมืองได้เดินทางมาพร้อมกับแผ่นป้ายยื่นหนังสือขอคัดค้านและต่อต้านแสดงความคิดเห็นบอกว่าไม่เห็นด้วยนะคะกับการเดินทางมายื่นเรื่องร้องเรียนของนายศรีสุวรรณเรียนประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งเราขอคัดค้านและต่อต้านความเห็นของนายศรีสุวรรณและขอ สนับสนุนนะคะนี่ค่ะ เออเขาก็มายื่นเรื่องแล้วก็มีแผ่นป้ายนะคะนี่คือคุณวรัญชัยโชคชนะ เมื่อกี้เหมือนมีการเผชิญหน้ากันอยู่นะแต่ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่รุนแรงเกิดขึ้นเพราะว่าเราก็จะเห็นว่าคุณศรีสุวรรณเนี่ยค่ะอยู่ตรงนี้เลย นะคะ แล้วคุณวรัญชัยเนี่ยก็ห่างกันแค่ไม่กี่เมตรน่ะคุณผู้ชม ก็ยังคงมีคนที่เขาไม่เห็นด้วยนะคะกับคุณศรีสุวรรณอ่ะโอเคมีนะคะ โอบลงโอบไหลกันนะคะ อ่ะเอาเป็นว่าแม้จะเห็นต่างใช่ไหมแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะคุยกันไม่ได้ก็คุยกันได้ก็คุยกันได้นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสีสันละกันนะคะสำหรับการที่เราจะเห็นต่างกับคนอื่นๆนะคะแต่เรื่องอื่นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะตัดขาดกันใช่ไหมก็เป็นเพื่อนร่วมโลกกันนะคะคุณผู้ชมก็ต้องว่ากันไป ดูข่าวจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ข้อมูลข่าวสารกันด้วยนะคะ